เรียบร้อยครับ
แล้วเทพเอ้ย
เรียบร้อยครับไปไม่หยุดเลยครับ อุ้ยอุ้ย
ไม่มีจังหวะวัดเลยดีกว่า
โอ้โหไปไม่หยุด
โอ้
ใหญ่เหรอใหญ่เหรอเถียงอะ
โหไปนู่น
เถียงอะโอ้สายแทบหมดสปูนอะ
โอ้โหก็รอกล้องอะพี่
<laughs>
โอ้โห
อุ้ย มาแล้วครับมาแล้วครับ
มันโคตรเถียงเลยดีกว่า
มาแล้วครับ ปลาเป็นปลา
ตัวนี้มีสี่ขึ้น หัวไม่ขึ้นน้ำเลยครับเทพดูดิ
โอ้โห ใหญ่อะตัวเนี้ย
เจอเบ็ดใหม่กูด้วยโอ้ย
อุ้ ยมีห้า
ตกใจไม่ได้ ต้องรีบเอาโอ้โห
ใสจั่ว
โอ้โหชิบหายแล้ว ขึ้นมาโลก กำลังจะขยับเบ็ดที่มันกระชากตกใจ
เออ มันหลุดตรงนี้ไม่เอาเนี่ย มาแล้วครับ ดูคันครับ ไม่ต้องถามนะครับว่าคันอะไร
อาจจะกูไม่รู้แต่กูจะตายอยู่แล้ว
<laughs> เอ้ย หักแน่อาจารย์
หักไม่หักหักขึ้นกันไหม
<laughs> หักเลื่อนไว้ เอ้ย
โอ้ย
เฮ้ย โอ้โห
มันจะยาก
เดี๋ยว
นะครับ
โอ้โห วิดีโอตัดอะ
วิดีโอมัน มีตังซื้อเหล้า มีตังซื้อทุกอย่างลุงพ่อรวย 3-4 พันแต่ไม่มีตังซื้อโทรศัพท์ ไอ้ช็อตเอลขึ้นนี่หายไปเลย แล้วผมนี่พูดไปน้ำลายหมดเลยแบบโอ้โหกะเอาตัวนี้ดังเลยแล้วพูดไปเยอะอะแล้วมาดูครับคลิปตัดเฉยเลยอ่ะดูครับ
มัน
ไม่ธรรมดานะครับอย่างที่มันสู้เลยครับ
ใหญ่จริง
มีห้าครับ มาตกกันก็ก็เก๊กเก๊กอะไรก็ไม่รู้ไม่มีที่ไปมานั่งหลบร้อน
นี่
เอาซะ โอเคพอครับ
เก็บ ลอกซ้าย ลอกซ้ายอ่ะ
ซ้ายขวาไม่เกี่ยวเลย
ซ้ายอ่ะ
อุ้ยเหี้ย
เถียง
ขามือคิดดูอะ
โอ้โห
โอ้ย
อุ้ยอุ้ย
ใหญ่นี่หว่า
อุ้ย
โอ้ยลอกซ้าย
ลอกซ้าย
โอ้ย
มาครับซ้าย เป็นซ้ายแล้ววันเนี้ย
โอ้ยโอ้ย
<laughs> เถียงใช่ไหมเลย
แต่ซื้อเบียร์มาเลยไป
ไป
อุ้ยหลุด
เฮ้ย เฮ้ย <laughs> โอ้โห
สองตัวเลยไง
เออ โหพอจะกินก็กินโหดจัดเลย
อุ้ย
อุ้ยอุ้ย
เห็นกล้องยังอ่ะ
ยัง
ซ้ายอ่ะ
<laughs> ซ้ายอ่ะ
อุ้ยอุ้ย
อุ้ย
รอก็คอกแกกคอก
<laughs> คันก็คอกแคก
โอ้โหลอกบิดปิดไม่อยู่อีก
<laughs> ลงวะ
ลงเดี๋ยวไอ้โทรศัพท์มึงดับอีก ไปจับไว้ดีๆ คนละตัวกลับบ้าน แต่ตัวนี้ใหญ่กว่ากูเอาตัวนี้นะ <laughs> ปลากู เดี๋ยวปลดสายให้ใจเย็น โอ้ยเอาไปเลยสัตว์ <laughs> เล็กกว่ากูกูไม่สน โอ้โหเถียงซะเฮ้ยแต่ก็เล็กกว่านิดเดียวนะเนี่ย ผมได้นะครับผมได้นะครับไม่ใช่คุณว่าวนะครับคุณอย่ามายึกยักกับผมนะครับ คุณว่าวนะครับคุณว่าวนะครับ
ขามือ
โอ้โห
โอ้
เรียกว่าดูซะตกใจเลยดีกว่า
ดูดจุ๊บเลย
ก็อยู่เฉยๆแม่งเรานั่งอยู่ขึ้นมากัดปลาโป๊ะเขาให้ก็เข้าไปย่อนแม่งเลยตายครับท่าน เนี่ยเป็นคนที่ท้อง
ดินอย่างก็ตัวใหญ่
เฮ้ยแต่เหมือนนะ
เออ
แต่นี่ก็3จะ4เนี่ย เดี๋ยวแม่งไม่เอามาดูจริงดิเดี๋ยวแม่งหาว่าเราโกหกอีก จะหาว่าเอ้ยไปบอก3บอก4ไม่ธรรมดา
ผมว่าวอ่ะ
ใจจะขาดโอ้โหก็กาดไปหยอดเล่นๆเนี่ยทำเป็นทำมือมาจะเอาคันเบ็ดไปตีบอกใหญ่สัตว์อย่าเสือกกูจะเอาไปหยอดปลา
ผมว่าวอ่ะ
คันเบ็ดมันนั่นแหละ ไปคนละตัวโชคดีไป เนี่ยผมไม่เอาไปเยอะเอาตัวเดียวพอเพราะตู้เย็นแม่งเสีย เรียบร้อยครับ โอ้ถ้าเทพไม่ว่าวนะโอ้กินปลาตายเดี๋ยวมัน
โอ้เกินลึกเลย <laughs> ส่งล้อกล้อง
ไม่ส่งเลยแม่งวิ่งไปอย่างเดียวเลยเราไม่ได้จับเลยฮะ แยงแล้วเดี๋ยวนี้มี gripper นะไม่ธรรมดานะผมตกปลามา10 กว่าปีไม่รู้จักเลย gripper เป็นไง เดี๋ยวนี้เขามี gripper
ขี่มันก็สั้นสั้น
เอามือเซเอามือล้วงเข้าไปเซ โอ้โหจะลงกระเพาะอยู่แล้วมั้งเนี่ยใช่ไหม
อืมใช่
โอ้ก็นานจัด ตีไซโค้งครับ โอ้โห แม่งทำได้ไงวะ โอ้โหสุดๆอะ แล้วสวยด้วยอะ อันนี้อย่าปล่อยนะเตรียมแบบ ต้องยกเอาเลยอันเนี้ย โอ้สวยมากอันนี้ อย่างกับดีโก้มาหน้าเตะลูกปั่น side kick เข้าโกเลยดีกว่า อยากจะไม่อยากปลดกล้องเลยรู้ว่าเดี๋ยวไม่ต้องกินแน่ เดี๋ยวยืนถือไม่ไหวนะน้ำลายแห้งไปหมดแล้ว
เดี๋ยว แตะลิ้นหน่อย วัดทิศทางลมอ่ะ
<laughs> โอ้สายโค้งเลยสวยมาก แต่เลยจุดที่จะเอานะ <laughs> นึกว่าเก่งนะฮะเลยมันเลย
อืม
แต่ไปเลยลงสวยอีก โอ้โหเป็นไปได้เฮ้ย โอ้โห ปลาดิ้นมันโดดกัดเลยอะอยู่ไหมอยู่ไหมยังอยู่ไหมยังอยู่ครับตั้งกล้องไว้แล้วทัดเทพ เฮ้ยเอาแล้วไม่มีว่าวครับงานนี้ ว่าวมาแล้วทั้งวันโอ้หนีหนีหนีโอ้โหใช่ โอ้ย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 ดูปลาครับ น้องดูทัดเทพแล้วเห็นกันจนเบื่อแล้ว โอ้โหติดเกาะครับ เกาะเอียงซ้ายมาเลยครับเอาดูคนวัดบ้าง
พอหลุดผักปุ๊บมัน ขวาวเลยเนาะ
โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โห โอ้โหไม่เล็กครับไม่เล็กครับ โอ้ยเรียบร้อยครับเทพ อันนี้กล้องผมครับ ขาย500ด้วย
ไม่มีดับ
โอ้โหไม่มีจับด้วยครับ แม่ก็ยืนถืออยู่พอดีเนาะกล้อง
ไหนอะ โอ้
โอ้ตายแล้ว
ไหน
ตายแล้วโอ้ยต้องหาอีกตัวงั้นให้แม่กลับครับ <laughs> งั้นแบ่งไม่ลงตัวครับ ปลดเลยครับ อย่าไปทำยึกยักครับ เหนื่อยเหนื่อยเป็นไงล่ะเห็นไหมเวลากูวัดเลยเป็นไง แม่งฝั่งนู้นนะ ก็กูเห็นมันขึ้นอยู่เนาะ แล้วตีลงเป๊ะพอดีเลยอ่ะ แล้วเหมือนกับแบบกูรออยู่แล้วแม่งกูรอดิ้นพอดีผักมันลอยมาเกี่ยวปลาดิ้นแม่งคว้าเลยโอ้โหยังโหดอ่ะ
พอมันหลุดผักปุ๊บปุ๊บ
คือแม่งจ้องอยู่แล้วจ้องอยู่แล้ว หมายหัวหาเหลี่ยมมันหาเหลี่ยมอยู่ไง พอปลาดุกแม่งกลับหัวบุดลงน้ำแม่งคว้าเลยเต็มหัวเดี๋ยวอย่างนี้ โอ้ใหญ่กว่าเดิมนะใหญ่กว่าเดิมนะ
ไม่ว่า
ไม่ว่าว <laughs> ไม่เกี่ยวกับว่าวหรือไม่ว่าวครับแต่คลิปว่าวของคุณอยู่กับมือผมแล้วผมจะไปทำอะไรเป็นเรื่องของผมแล้ว มือหนึ่ง โปทัตเทพ
ดึงไม่หลุดลูก สมเกณฑ์ตลอดเลย
ไอ้ที่กลืนน่ะมันรอกล้องมันไม่ได้รู้หรอกว่ากล้องก็จับอยู่แล้ว
ไปไหนก็ไม่รู้
ปลดอีกชั่วโมงหนึ่ง ไม่ได้ตกแล้ว วันนี้ไปหาที่กินเบียร์ดีกว่า ไปได้กกลิ้นเลย โอเคครับไม่ต้องดูเยอะเดี๋ยวหาผมจัดขาด
ลงมา สายหย่อนไปตึงเปี้ยเลย
เสียงมันกัดปะล่ะ
เออโอ้โห เงื่อนหันเลยเบ็ดคันไหนจะวิ่งวะเนี่ย
ไม่เอาแม่ขึ้นมาเดี๋ยวสะเทือน
ใหม่ครับใหม่ครับ
เดี๋ยวไม่ต้องมา กูจับอยู่เนี่ย เฮ้ยเป็นน้ำเป็นวงเลยเทพ นะฮะ
ดุกว่า
กระดูกอะไรน้ำเป็นวงเลยเนาะ ลอกแม่ก็ไม่สมประกอบเนาะเหี้ย ลอกตัว7-8 พัน เทพเร็ว ตัวใหญ่ด้วยตัวเนี้ย ผักซื้อกันใหม่ครับ เทพใหญ่หลุดนะคนละสองนะหลุดกูยึดปลามเลยนะ โอ้โหใหญ่กว่าครับตัวนี้แน่นอน ผมคิดว่าของผมใหญ่กว่า โอ้ไม่มีถุงใส่แล้วตายแล้วไม่มีถุงแล้ว ไม่มีถุงอะไรใส่แล้ว เทพปลาเฮียนะหลุดโดนนะ ดูหน้าครับ ดูหน้าดูตามมันครับโอ้โหเทพ เทพลากขึ้นมาโอ้โหใจเสียเลย
ดูดิดูดิ
โอ้โห แปดอะ เทพ แปดอะ เห็นไหมพี่หย่อนตรงไหนเป็น ตรงนั้นเลยไหมก็กูรู้ว่าปลาอยู่ตรงไหนฮะ มีแปดจริงครับมีแปด ตู้เย็นไม่มีทำไงวะสัตว์เอ้ย เต้ก็เต้เลยวันเนี้ย
สลิปไหลลงไปนู่น
โอ้โห โอ้ ตายโห้งนะอันนี้ ยกยังยกไม่สุดกล้องอ่ะล้นกล้องอ่ะคิดดูไม่พ้นหางเลยยกอ่ะ โอ้โหคอเสียแล้วมึงเอ้ยเอาเนี่ยที่จะกลับบ้านไงวะเนี่ย
นั่นเลย
โอ้โหกลับบ้านไงวะเนี่ย โอ้โหยาวตั้งแต่พุงลากพื้นเลยอ่ะ
โอ้
โอ้โหนนอีกสองนะรถมีอีกตัวตายห้องนะ เย้ย ผักไข่แช่ได้วะตัวนี้กูต้องกินให้ได้เลยแม่งเหนียวดีนักแหละนี่ถ้าจิ้มจุ่มต้องรุ่นนี้นะ
ใช่
จุ่มแม่งต้องรุ่นนี้เลย ถ้าไม่ใช่รุ่นนี้แม่งจุ่มก็ไม่อร่อยหรอก อยากจะถ่ายไว้สักชั่วโมงไม่อยากเอาปลดกล้องใจคนถือหน้าเขียวแล้ว
ความรู้สึกแบบไหนเลย
พอเลิกไม่เอาแล้วกินเบียร์ดีกว่า
ความรู้สึกเหมือนแบบ ต่อชัดๆ
โอ้บอกแล้วอย่าให้สองคนนี้เขาร่วมมือกัน เรียบร้อยวันนี้
ครึ่งเมตรอ่ะ
ไม่เหมือนะครับ เอาเสมอตัวแต่แพ้น้ำหนักอ่ะโอเคเหมือตัวดีนะกูไม่ประวัติถ้ากูไม่วัดอารมณ์แดกเลยข้าวก็ไม่ได้กินเยอะ แค่ตัวนั้นกูก็จะตายแล้ว5 โลนะ
ขนาดซื้อใหม่
ขันหักซื้อใหม่ไม่กลัวโถมาหักเพราะปลานะไม่จะหักเพราะความโง่ หักความโง่โดนตบกระบาล หักเพราะปลาปล่อยแม่ง เรียบร้อยเทพกดแล้วถ่ายแล้ว โอ้โหกลับบ้านไม่ไหวแล้วพอแล้วบ้าง ย่อครับ ย่อฟรีแล้วย่อฟรีแล้ว ว่าเก็บเบ็ดดีกว่า ไม่ไหวอะกินเงี้ย เผื่อมันมุดเข้าไปข้างใน เอาใหม่เอาใหม่ เอายังมีย่อยังมีย่อโอ้อยู่ศึกอยู่อีก โอ้โหน้ำโอ้โหเทพ คู่มันแน่เลยว่า โอ้โหชิบหายรอบพัง อุ้ยตัวใหญ่ด้วยโอ้โหเฟืองระเบิดโอ้โหตายโห้งแล้วทำไงล่ะทำไงล่ะ
ไม่รู้
ไม่ เขาบอกจะซื้อเบียร์มากิน
ตัวไม่ใหญ่
อ๋อ ไม่เอานะตัวนี้พอนะเทพนะ ผมกราบคุณละ พอตัวนี้ไม่เอาแล้ว โอ้โหก็ไม่เล็กแล้ว <laughs> ดีนะดีสัตว์ไม่เมา <laughs> ถ้าเมาแล้วมึงเอ้ยเล้าลานเลยงานนี้ โอ้ชนะตัวครับ หุยนี่ก็ไม่เล็กกันเนี่ย ถามกว่า โอ้โหเกินครับ <laughs> เกินเลยครับ โอ้โหจบแล้วจบแล้ว จบแล้วพอไม่เอาแล้วเลิก ถ้าตกอีกก็ไม่ใช่แล้วไม่ใช่คนตกปลาแล้วประมงแล้วพอเลิกไม่เอาครับเลิก
กินเบียร์ดีกว่า
กินเบียร์ดีกว่าเลิกครับไม่เอาแล้ว โอ้โห เป็นไปได้ ไง <laughs> หอบแดก อ้าวไงเหยื่อบอกว่ายาพอแล้วยังจะจิบเหยื่อไปตีก็รู้ว่ามันต้องกิน
เหยื่อผักมันกระชากหลุดมา
ไม่ได้เจอกัน2-3 อาทิตย์มาเจออีกทีวอดโอ้ย เมื่อกี้ยังไอแหกแหกสำลักเบียร์แดกเข้าไปอีก ฮิว ไม่ต้องครับไม่ต้องมอง ประมงนี่ว่า พวกตะกาปลาโอ้โห โอ้โห ไม่เคยได้ปลาไงเราอะ โอ้ตายแล้วไม่น่าเชื่อ โอ้ยกระดิดหน้ากูอยู่แล้ว โอ้ยโอ้โหหนาม กกหูกูไปแล้วมั้ง หนามเกี่ยวหูกูปลาไหลได้ฮะ เทพอย่าเพิ่งขึ้นไปนะมองคนก่อนว่ามีคนไหม ขึ้นไปตัวนี้หมายแตกแน่นอน โอ้โหไม่บอกเลยมีไม้ขวางอ่ะ คนธรรมดาเขาไม่บ้าขนาดนี้นะ โอ้โหเทพวางไปได้ไงวะ ขี้หมาเลยนะไอ้สัตว์เอ้ย